School.
I I wear this one, honey, because today we only uh, pita. Then <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะบ่ได้เจอกันมื้อหนึ่งสองมื้อเป็นยังไงคะคิดฮอดมาดามบ้านนอกหรือเปล่า เมื่อวานนี้น่ะยากยุ่งยากหลายเรื่องหลายแนวนะคะทุกคนก็เลยบ่มีเวลาอัดคลิปซ้ำค่ะ อ่ามื้อนี้ข่อยว่าจะพาอ่าทุกคนน่ะอ่าไปสำรวจเบิ่งป่าโบแบนะคะทุกคนเพราะว่าอ่ามีอ่าคนไทยน่ะเขาโพสต์ขายในอินเทอร์เน็ตแล้วนะคะอ่าข่อยก็เลยชวนพ่อใหญ่ไปเบิ่งอ่าป่าโบแบนะคะว่าอ่าตอนนี้น่ะมันสุกหรือยังพร้อมที่จะอ่าได้เก็บทำเงินหรือยังนะคะทุกคนไปค่ะทุกคนเราไปสำรวจป่าโบแบกันนะคะอ่าโบแบนี่เป็นภาษาสวีเดนนะคะอ่าบลูเบอร์รี่นะคะ ภาษาอังกฤษภาษาบ้านเฮาเฮาก็เอิ้นบลูเบอร์รี่นะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปเบิ่งหมูป่ามาอ่าดูดอีกค่ะทุกคนมันเข้ามาพี่
You see?
อ๋อ Yeah, this one I see already.
You do?
อ๋อ
Jaha.
อืม
What's this, Snorre?
I don't know.
You take this?
Yeah, Hallon. Ska du äta?
You take?
Nej, inte än.
Who take this?
I don't know.
Vi kan skriva en lapp. Låt bli hallon.
ลับ
Låt bli hallon.
Låt bli.
Don't touch my hallon.
<laughs> Inte rör, rör, inte röra.
Nej,
อ่า
inte röra mina hallon.
พ่อใหญ่บอกว่าเขียนนั่นเขียนใส่กระดาษไว้อย่ามาอันอัน เอาอัน hallon ฉันมาสั่นค่ะทุกคน ไปค่ะ เราไปดูบลูเบอรี่กันนะคะว่า อ่าบลูเบอรี่นะ อ่าสุกเต็มที่หรือยัง
What is hallon? I forget that. In English?
Hallon is raspberry.
Raspberry, yes.
อ่าพ่อใหญ่ฝรั่งน่ะเราน่ะ อาการบ่ดีดอกค่ะทุกคน
Alltid.
วันแวนตา
Was cut his buske, I don't see. And our buske.
Ja, vi måste cut it. เอ่อแว่นตากันแดดข่อยก็อยู่ในรถข่อยพุ่นน่ะค่ะมื้อนี้เอารถพ่อใหญ่มาพ่อใหญ่ฝรั่งเลาก็อาการยังบ่ดีขึ้นดอกค่ะ เมื่อวันที่สิบสามอ่าหมอก็นัดเราไปนะคะ นัดเราไปอ่าโรงพยาบาลเมื่อวันอันนี้อ่า Vilken dag du scanning I Glöm, jag har glömt.
Igår.
อ๋ออีกตัวเมื่อวานเมื่อ
<laughs> Igår först.
<laughs> เมื่อวานนี้ตอนเช้านะคะ ทุกคนเราได้ไปสแกนนะคะ ไปสแกนนะอ่า หลังเล้าท้องเล้าสแกนหมองที่เราปวดนะคะ แล้วที่นี่หมอก็เลยนัดเราอีกวันที่สิบสามเมื่อรู้ค่ะเมื่อเดียวนึงค่อยกันลืม <laughs> ใกล้สิเป็นอัลไซเมอร์แล้วล่ะค่ะ Don't köra fort.
Nej. I sixty and it's seventy here.
Så det är onsdag.
Mm.
Aha.
What's this kid? Mm.
I see, honey, they're ready.
Okay. Ja, it's very much rain and it's still hot. Så det är konstigt om inte är blåbär.
อ๋อ Kanske du måste. Ja, okej, stanna här. Ja. See, very much.
Is it?
ทุกคนคะ ตอนนี้ข่อยมาฮอดป่าบลูแบร์แล้วนะคะ ดกดกค่ะทุกคน แต่ว่าหน่วยน้อยน้อย เดี๋ยวข่อยสิให้ทุกคนเบิ่งนะคะ อันนี้นะข่อยยังบ่ทันได้ย่างไปข้างในนะคะข่อยอ่าอยู่อ่าติดถนนนะคะ นี่ขนาดอ่ายังบ่ทันได้สุกดีนะคะ ทุกคนแล้วก็ในน้อยๆเดี๋ยวข่อยให้ทุกคนเบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะทุกคน มันแห่งในน้อยนะคะ มันยังบ่ทันได้เต็มที่นะคะ เบิ่งด้วยค่ะ เบิ่งค่ะทุกคน ดกอีหลีค่ะทุกคนหลาย มันยังบ่ใหญ่เต็มที่ค่ะทุกคนยังบ่สุกดีแต่ว่าดกแท้แน่นอนเลยค่ะทุกคน เพิ่นน่ะค่ะ มันยังอยู่กระจัดกระจายนะคะแต่มันดกนะคะทุกคน ดูค่ะดู บ่ได้เตรียมแนวมาเก็บซ้ำค่ะ ข่อยบ่ได้เตรียมแนวมาเก็บเลยค่ะ มื้ออื่นมื้ออื่น พุ่นน่ะทุกคน แม่นเบิดเด้อค่ะนั่น แต่ยังบ่ได้สุกเบิดนะคะ สุกปลาปลาย มื้ออื่นน่ะข่อยเตรียมพร้อมเลยค่ะทุกคน อันนี้อยู่ข้างนอกเด้อค่ะเนี่ยพูนข้างในอีกนะคะ เบิ่งค่ะทุกคน หลายคักค่ะทุกคน ข่อยบ่ถ่ายไปเบิดดอกข่อยถ่ายหน่อยๆให้ทุกคนเบิ่งแต่ว่า หม่องพุ่นนะคะดกอยู่แต่ว่าข่อยบ่เข้าไปในนะคะ มื้อนี้บ่ได้เอาอ่า เครื่องมือมาเก็บค่ะทุกคน มื้ออื่นก็จะเริ่มเก็บบลูเบอร์รี่เลยล่ะค่ะ ดีใจค่ะทุกคนเพราะว่าบลูเบอร์รี่นะทำเงินให้ได้หลายมากเลยค่ะ ปีที่แล้วนะ ก็ได้หมื่นกว่านะคะแต่ข่อยให้พ่อใหญ่หลายก็ข่อย <laughs> ข่อยก็ได้ แปดพันกว่าให้พ่อใหญ่หมื่นเอ็ดนี่แหละ นี่แหละค่ะทุกคนปลาแต่ว่าข่อยบ่เข้าไปเลิกนะคะ เยอะมาก ไปเบิ่งต่อข้างในค่ะทุกคน
I am walking, I get very much pain.
อ๋อ
It's no problem.
อืม
Yes. But when you go up like this, it's, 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 it's like slut.
โอเค <laughs> ข้างในก็หลายนะคะทุกคน นั่นล่ะค่ะมื้ออื่นก็เริ่มทำงานเก็บหมากบลูเบอร์รี่นะคะ มื้อนี้มาสำรวจเบิ่งซื่อๆนะคะ เพราะว่าเห็นเขาโพสต์ขายในอ่า เฟซบุ๊ก แล้วนะคะ ก็เลยมาเบิ่งว่ามันใหญ่ส่ำใดมันสุกหรือยังนะคะ ที่จริงมันอ่า ก็บ่ใหญ่เต็มที่นะคะก็บ่สุกเต็มที่ แต่ว่าเราก็ยังเลือกได้อยู่นะคะ ไปค่ะทุกคนเรากลับบ้านตอนนี้ก็รู้แล้วนะคะว่าบลูเบอร์รี่นะอ่าสุกหลายแล้ว เตรียมตัวมาเก็บบลูเบอร์รี่นำข่อยนะคะ บัดนี้ข่อยว่าจะอ่าไปเบิ่งเห็ดคัดเอ่อ เห็ดคันตะแลนนะคะทุกคน แต่ว่าข่อยไปคนเดียวพ่อใหญ่เลาคงจะย่างไปบ่ไหวดอก เลายังปวดหลังปวดแอวอยู่นะคะ
Vi måste hacka.
Hacka hacka.
How can you hacka now? <laughs>
Kan inte.
Mm. But I don't see any potatis. No.
You don't see?
Is this bean of bean?
Ja, ja, också.
<clears throat>
Mm. Åh, jättefin ah.
But we must take must take away this one.
Ja. Mm. Mhm.
Because the the planta blir smaller.
Ja. โอเค มาชมสวนผักก่อนค่ะ มาชม สวนอัน
See här, you put
นี่ซะก่อน
you put tomat här.
Yes, yes, I put because uh, they uh, come up by themselves.
<laughs>
มื้อนี้แห้งแห้งค่ะทุกคน
Mm-hmm. See, we must put net.
Yes, not not today.
Maybe then höga.
Kanske.
Ja, måste.
Mm.
De växer bara. You don't see it. Corn soon.
Ja.
Det är morot.
อืม แห้งคักค่ะทุกคนมื้อนี้แห้งกินกินเลย สิได้รดน้ำ
Och dill. Och dill. Vad, vad, vad är den?
Uh, some
<laughs>
uh, they call in um, Svenska is
Där är tomat också.
I don't know also.
Det är tomat.
Yeah, then see
Två stycken.
very much. Mm.
Mm. Men samma här. But now, do you remember Boegon, he cut everything.
Yes, I know.
Mm, but I don't want to do. We can,
No, I don't do I don't do
we can do like this.
same him. อืมแห้งกินกินล่ะค่ะทุกคน
You see there?
อืม
Nej.
อยู่
Maybe snake there.
ไหน Titta men de är små.
Mm.
อืม
Okej, vänta. Jaha, vänta till, oj.
<laughs>
We can, we can have two glass.
อ๋อ
But it's sour. Wow.
Jätte sour.
Oh.
<laughs> เป็นไงว่าสมคักสมแน่ว่าซั่นค่ะทุกคน